สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็สวัสดีช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้อง ตื่นเช้านะครับ ที่สดใสนอนอิ่ม นอนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากคืนนี้เขาทำการแสดงอยู่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับวันแรกเขาสิไปทำการแสดงอยู่ อำเภอโคกโพธิ์ชัย บ้านลาดยาวอำเภอโคกโพธิ์ชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ แม่นมตื่นขึ้นแม่นมก็เห็นแชทเด้งว่า ใครมีตลับเมตรขอตลับเมตรหน่อยว่าสั่นจะได้ว่า สิมาซองเบิงหันได้ว่าหัวหน้าสิเอาตลับเมตรมาเฮ็ดหยังนะครับ คนบ่อยู่ตอนนี้คนไปไสนอ ต้องไปเบิงคนโอ้พุ่นนะพี่น้อง พุ่นอยู่เทิงเวทีพุ่น อ๋อสงสัยหัวหน้าเพิ่นสิ วัด ขนาดเวทีนะครับเพื่อที่จะไปเทศผ้าม่านเพราะว่า รู้สึกว่า แป้นเวทีมันเริ่มผุ เริ่มเปื่อยหลายแล้วนะครับหลังจากที่เราใช้งานมาประมาณ100กว่าแล้วนะครับ เห็นหัวหน้าเรื่องหัวหน้าอยู่เทิงๆ พุ่นน่ะพี่น้อง ทีมคอนวอยก็กำลังเก็บของนะครับหัวหน้าผู้ไม่ยอม อยู่เฉยๆนะครับ หัวหน้าที่เป็นแบบอย่าง หัวหน้าที่เป็นแบบอย่างนะครับเห็น สิ่งบ่สวยงามบนเวทีก็รีบนะครับรีบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ เพื่อตอบแทนแฟนคลับทุกผู้ทุกคนน้องเห็นบ่ มื้อแลงมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยหลายๆนะครับอยู่บ้าน บางยาวนะครับอำเภอโคกโพธิ์ชัยจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ หัวหน้ากำลัง อยู่กับน้องอามนะครับ ทีม พี่ๆอีพ่ออีแม่คอนวอยก็กำลัง เมี้ยนเวที โอเคครับพี่น้องมื้อแลงพ้อกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ